ติดตามชมมวยคู่สี่นะครับวันนี้ Pigmy ปูนอินทรียิมครับ นักชกไทยมุมแดงครับพบกับ แท็กเตอร์สอเดชพันธ์ครับ
ครับ
นักชกจากสปป.ลาวมุมน้ำเงินนะครับจะอุ่นเครื่องกันในพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะครับ ปิกมี่ในวัยสามสิบสองปีนะครับผ่านการชิงแชมป์โลกมาแล้วสองครั้งนะครับ ก็แพ้ให้กับขวัญไทยแล้วก็แพ้เฮกกี้บัตเลอร์นะครับวันนี้เจอกับ แท็กเกอร์อายุสิบแปดปีครับจาก แขวงปากเซนะครับ ก็ถือว่าเป็นมวยคลื่นลูกใหม่นะครับคุณสารชัย
สปป. ลาว ก็ค่ายสวัสดิ์เชษฐ์นี่นะฮะ
อ่า ใช่ครับของท่านพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์
สเดชพันธ์ ครับ
ก็เป็นเรียกว่าค่ายพี่ค่ายน้องกับป๋าโจลูกบ้านใหญ่นะครับ
ใช่ครับ วันนี้ก็มากัน เยอะนะครับ ลูกบ้านใหญ่สเดชพันธ์
ครับก็ขอบคุณปุ๋ยตราม้าบินด้วยนะครับยาดมตราโป๊ยเซียนเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณพิมเสนน้ำตราโป๊ยเซียนเป็นยาแผนโบราณพนัสเฮิร์บผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคุณมิชัยกิติธิกรรมการผู้จัดการบริษัทเสริมสุขเภสัชพุ่นชิวจำกัดเครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิเฮฟวี่ดิวตี้ยกแรกเริ่มเลยนะครับ ปิกมี่กับแท็กเกอร์
ไม่ใช่ว่าจะผ่านง่ายๆนะครับปิกมี่ว่านี่มวยหนุ่มสดจากลาวดูครับ มามีขยับการหลอกล่อ โอ้โหนี่แหละครับ เจอปิกมี่สุดยอดในความเก๋า
ผ่านการชิงแชมป์โลกมาแล้วนะครับ ปิกมี่ ซ้อมอยู่ที่บัญชาเมฆนะครับ ซ้อมอยู่กับ ทางด้านสามารถเล็กเพชรบางบอน เพชรมณี
ก็
ร่างกายการฟิตซ้อมก็ถือว่า ปึกเลยนะดูหุ่นแล้วปึกเลยปิกมี่
โอกาสชิงแชมป์โลกก็ผ่านมาแล้วกับทั้งขวัญไทยแล้วก็ เฮกกี้บัตเลอร์นะ
ครับ
มันยังสู้กันต่ออีกครั้งหนึ่ง ดูความเก่านะครับความสด โอ้โหมาแล้วครับแท็กเกอร์
แม่แท็กเกอร์วันนี้ถ้าเกิดว่าพลิกล็อกชนะได้นี่ อันดับโลกมีโอกาสเข้าเหมือนกันนะเข้าอันดับโลกนะ
เอาแน่นอน ได้เนี่ยเพราะว่า
เออได้เลยเพราะปิกมี่ล้างอันดับสูงสามสถาบันเลยสามสถาบันเลยปิกมี่
ปิกมี่นี่แหมเคยเกือบจะขึ้นอันดับหนึ่งนะ
ครับ
อ๋อจะคือไม่ใช่ไปขึ้นอันดับหนึ่งจะชิงอยู่แล้วครับไฟบังคับแหมพลาดท่า
ใช่ใช่
ก็เลย แหม เนี่ยต้องได้ไปชิงอีกครั้งกับโคชเซธนากะนะครับ แต่ล่าสุดก็เพิ่งไปชกกับบิกุคันโนะมาที่ญี่ปุ่น นี่มาเจอมวยหนุ่มจากปากเซ
ซ้อมอยู่ที่ค่ายสอเดชพันธ์และก็ลูกบ้านใหญ่นะครับ การฟิตซ้อมก็ หายห่วงนะครับ เพราะป๋าโจก็ทำมวยมีคุณภาพอยู่แล้ว อยู่กับนรสิงห์นะครับ
ในลงลงกับนรสิงห์ด้วย
ใช่ครับ
ฮะ
เป็นฝ่ายเดินหน้าเข้าหานะครับใช้ความสดบทความเก๋าอ่อนกว่าถึงสิบสี่ปีเลยนะครับสิบแปดกับสามสิบสอง
ครับ
อัดขวาเข้าไปครับแท็กเกอร์พิกมี่ฝีมือ
โอ้โห
หมดยกที่หนึ่งครับ ครับภาพช้ายกแรกนะครับ พิกมี่กับแท็กเกอร์ พิกมี่นักชกจอมเก๋าของไทยนะครับแท็กเกอร์นั้นเป็นดาวรุ่ง พุ่งแรงจากสป.ลาวแขวงปากเซครับ ยกสองโอ้โหนะครับได้แรงเชียร์ครับแท็กเกอร์ เดินหน้าเบียดใช้ความสดบทความเก๋า
ก็ ดูครับมา พูดถึงริคุคันโนะนี่ก็เตรียมตัว ชิงแชมป์โลกนะครับ ดับเบิลยู บี โอ ในรุ่นมินิมัมเวทหนึ่งร้อยห้าปอนด์ ที่ว่างนะครับ เพราะว่าโคเซธนากานี่สละแชมป์ไปแล้ว นั่นเป็นมวยสร้างของก่อเกียรติโปรดักชั่นอีกรายหนึ่งนะครับริคุคันโนะ ก่อเกียรติยิม ผู้ชนะปิกมี่มานี่นะครับ แต่วันนี้ปิกมี่ก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับ หรือว่าจะเป็นแทร็กเกอร์ก็ต้องติดตาม นี่เป็นมวยที่ชกแล้วมีหวังมีผลเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่การอุ่นเครื่องธรรมดา
เคเกอร์เดินหน้าชน ปิกมี่ คอยตั้งรับครับใช้ประสบการณ์สู้กับความสด แท็กเกอร์ไม่สนครับชนอย่างเดียวครับอ้าว แม่ มีเสียงเชียร์ครับแท็กเกอร์มวยรองครับคุณอาชัย
เข้า
อัดขวาอัดซ้ายเข้าไปครับถูกบ้างผิดบ้างแต่ขยันต่อย
อือหือ รู้ดีว่าเป้าหมายชนะนี่มีโอกาสได้ยังระดับโลกปิกมี่เลยนะครับ
ไม่แน่นะครับ ปิกมี่ อย่าประมาทเป็นอันขาดครับ เพราะวันนี้เสียเปรียบรูปร่างโอ้โห แท็กเกอร์ตัวใหญ่ครับสูงใหญ่ ปิกมี่วันนี้ก็มาบึกบักเลยครับหนามากอัดซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่ง ปิกมี่ยับซ้ายนี่แล้วก็วนออก ใช้จังหวะฝีมือฉับฉวยครับอัดลำตัวครับปิกมี่ แท็กเกอร์ยังยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ปิกมี่จะหลอกจะหลอกล่อต่อยซ้ายต่อยขวา อ่าครับซ้ายลำตัวขวาบน
ปิกมี่ก็ต้องใช้ความเก๋านะครับโอ้โหแต่นี่โดนแล้วครับแครกเกอร์ เลือกต่อยครับหลอกต่อย ประสบการณ์นี่สู้ไม่ได้นะครับแครกเกอร์ กรรมการเตือนกันครับ ถอยโอ้โหตัดลำตัวครับมา
ครับดูภาพช้านะครับ ยกที่ผ่านมา ซ้ายลำตัวครับปิ๊กมี่ นี่ครับซ้ายลำตัว ความเก่านี่เหลือเฟือนะครับ แต่แท็กเกอร์ก็ถือว่าชกถูกทรงครับเดินหน้าใช้ความหนุ่มความสด บทนักชกรุ่นพี่ครับดูยกสาม โอ้โหเกมเดือดนะครับขอบคุณปูนินซีบริษัทต่อสยามคอมเมอร์เชียลจำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายยางโตโยต้ายางเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น กาแฟสำเร็จรูปผสมชนิดผงตราวันแมนไพออริตี้เครื่องเสียงติดรถยนต์สวนลุมไนท์พลาซ่ารัชดาภิเษกโรงแรมเดอะพลาซ่ารัชดาภิเษกซูเปอร์ติก ยู พี เอส เครื่องสำรองไฟฟ้ามาตรฐานอุตสาหกรรมจำหน่ายในร้านและศูนย์บริการไอทีชั้นนำทั่วประเทศนะครับ
บนเวทีนี่เดือดเหลือเกินตอนนี้ครับ มาเก๋าเจอกับสดโอ้โห เห็นเชียร์มาแล้ว เดินไล่อัดไล่บทครับ โอ้ยปิ๊กมี่กับเก๋า หลักต่อยไป โอ้โห ใส่กันครับใส่ไม่ยั้งแล้ว ไม่สนแล้วนะครับแท็กเกอร์ ปิ๊กมี่แม่ โอ้โห กองเชียร์ไปทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ
ครับ
โอ้โห มาจากสปป.ลาวแต่ก็ อยู่ค่ายสอนเดชพันธ์นะครับ
วันนี้ยกค่ายมาเลยนะครับ นรสิงห์ก็ชนะไปหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆร่วมค่ายครับก็ลุ้นแท็กเกอร์ แต่ก็เจอกระดูกขัดมันนะครับปิ๊กมี่ประสบการณ์ชั่วโมงบินนั้นโอ้โหเหนือกว่าเยอะเลยนะครับ ผ่านการชิงแชมป์โลกมาแล้วสองครั้งครับ เจอกับขวัญไทยแล้วก็เจอกับแฮกกี้บัตเลอร์ ตอนนี้ก็รั้งอันดับสูงอยู่สามสถาบันนะครับคุณสารชัย
โอ้ ครับ จะประมาทแท็กเกอร์ไม่ได้นะครับ ถ้าชนะก็มาอยู่ในแผนสร้างได้เหมือนกันนะครับ
ครับ คือผมดูแล้วนะว่าแท็กเกอร์เนี่ยไม่ว่าเกมการชกวันนี้จะจบลงอย่างไรเนี่ยก็คงจะอยู่ในแผนสร้างนะคุณราชัย
ดูแล้วน่าน่าน่าสนใจครับ
อ่า เพราะว่าดูการชกลูกเกมหัวใจนี่ถือว่าใช้ได้นะครับ
และอายุน้อยมาก
อายุสิบแปดเอง
ครับ
โอ้โหฮะ แล้วก็อยู่กับป๋าโจ้ลูกบ้านใหญ่นี่ไม่ต้องห่วงเลยครับเรื่องการฟิตซ้อมการบำรุงเนี่ยแต่ทำมวยแบบมีคุณภาพนะครับ
ครับ
อ่า
แม่
ในห้างเสือบอกสูสีนะ ในห้างเสือเสือสิบเอ็ดตัวบอกว่าคู่นี้วัดดวงเลย
ครับ
ห้าสิบห้าสิบนะคู่นี้
พิกมีอาจจะประสบการณ์มากกว่า นะฮะ
ในห้างเสือบอกไม่กล้าฟันธง <laughs>
อายุเยอะหรืออายุน้อยดี
แต่แกบอกว่าฟุตบอลในเยอรมัน
เยอรมันเลยฮะ
<laughs> ในห้างเสือเยอรมันชอบโอ้โหครับอ่า
ลูกเกมเข้าไปแล้ว
ครับชมภาพช้านะครับยกที่ผ่านมา ก็แลกกันอย่างสนุกนะครับ แท็กเกอร์จากสปป.ลาวครับกางเกงสีน้ำเงินปักว่าโซโลครับเดินหน้าลุย อัดทั้งซ้ายทั้งขวาปิกมี่ก็มีโต้ตลอดนะครับ อยู่มุมแดงโอ้ยกสี่ ต้นน้ำครับแท็กเกอร์ออกมาลุยเลยครับ อ่า
ออก ออกมาลุยก็ออกมาลุยแท็กเกอร์ มาเสียงเชียร์เยอะเหลือเกินครับโอ้โห เอาละใครดีใครอยู่แล้วตอนเนี้ย ดูไม่ออกกันแล้วครับ กองเชียร์มีมีสองฝั่งเลย โอ้โห ดูครับปิกมี่ ปิกมี่ แท็กเกอร์ โอ้โห ใครดีใครอยู่แล้วครับ โอ้โหเอาอีกแล้ว ใส่กันเข้าไปครับ โอ้โห ขวาไป มาได้ใจครับได้ใจแท็กเกอร์ ปิกมี่หมุนหลบมาแล้วบวกขวา มา ห้างเสือนี่ตื่นเต้นเลย เฟื่องทองด้วยนะครับห้างเฟื่องทองสระบุรี หมุนแล้วครับใครชนะนี่ได้แน่นอน ประทับใจทั้งคู่ครับ โอ้โหตอนนี้กลายเป็นคู่มันเกมเดือดไปเลย อ้าวอ้าว โอ้โหเอาแล้วครับซ้ายโดนเข้าไป มา
โอ้โห แลกกันอุตลุดนะครับยกนี้ แม่แท็กเกอร์ต่อยมันเหลือเกินนะครับตอนนี้อยู่ที่หัวใจแล้วก็การฟิตซ้อมแล้วครับคุณสาชัยตอนนี้
ครับ
อ่า อ่อนเนื้ออ่อนนมอ่อนไข่นิดเดียวนี่เสร็จเลยนะครับ
ความห้าวกับความเก๋าครับ ใครจะเหนือกว่าใคร เด็กมีนี่ดักต่อย ส่วนแท็กเกอร์นี่ลุยบทอย่างเดียวบี้อย่างเดียว
โอ้โหกลายเป็นคู่เดือดประจำวันเลยครับคู่นี้
ห้างเฟื่องทองอัดฉีดเลยนะครับใครชนะ ห้างเชิดชัยครับห้างเฟื่องทองสระบุรี ลุมไนบาซ่าเอา
แม่แท็กเกอร์ก็โดนเหมือนกันนะครับแท็กเตอร์ แต่ยิ่งเดินยิ่งลุย ช่วงปลายครับ แท็กเตอร์ครับจากสปป.ลาว ดวลกับปิกมี่ของไทย หาตัวไม่เจอครับชุดนี้ ปลายยกใครจะได้ใครจะได้ครับยังลุยอยู่แท็กเตอร์โดนหมัดเหมือนกัน
โอ้โห
ปิกมี่อัดลำตัวหมดยกก่อนครับ
ชมภาพช้ากันนะครับโอ้โห กลายเป็นคู่ที่มันคู่ที่เดือดไปเลยนะครับดูไม่ออกด้วยเพราะว่า แลกกันตลอดนะครับ ทั้งไทยแล้วก็สปป.ลาว เก๋าเจอกันหนุ่มความห้าวนะฮะ
ครับขอบคุณนะครับบริษัทห้างยาตราเสือสิบเอ็ดตัวจำกัดผู้ผลิตยากระสายเส้นตราหัวเสือยาแผนโบราณปุ๋ยฟ้าอรุณบริษัทฟ้าอรุณพืชผลเพื่อไทยจำกัดผลิตภัณฑ์ดูไร่ดูนาดูสวนยาน้ำละกูตาหมอยวัดเป็นยาแผนโบราณเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองผักคาวตองตราเอ็กตร้าพีเพิล เอ็กตร้าแฮปปี้พีเพิลเฟสนะครับกำนันตุ๋ยไตรรัตน์จุลินทร์นายกอบตหนองน้ำใสครับความมันบนเวทีรออยู่คุณสารชัยเชิญครับ
แหมในห้างเสือที่หัวเราะไม่หยุดเลยชอบ เขาบอกว่าน้ำเงินนี่ไม่ถอยเลย เพราะว่าสู้จริงๆนะครับแท็กเกอร์ ปิกมี่ครับใช้ความเก๋าจากตัดลำตัว มา ความมันยังไม่ลดละลง เดินลุยเดินลุย แท็กเกอร์ปิกมี่สวนปิกมี่เน้นเป้าใหญ่ ปิกมี่เน้นเป้าใหญ่ครับ
ทีมมุมปิกมี่นี่มีทั้งคุณเจริญนาคสวัสดิ์นะครับจากซูโปรติกกรุ๊ป
ครับ อ่ะ
พี่นินนะครับพี่นินนะทีมงานของกอเกตโปรดักชั่น
โอ้โห
ชีโนะ แล้วก็ เจ้าก๊อฟครับพี่ชายเพชรบางบอนเพชรบางบอนด้วยนะเพชรบอนวันนี้มาด้วยนี่มาด้วยนะ
เพชรบอลก็มา มาด้วยครับเพชรบางบอล
อ่า
โอ้โห
ลุ้นกันแบบระทึกละระทึกละลุ้นอ่ะ
สองฝั่งเลยอ่ะ
ครับ
อ่า ใส่นอสิงห์ไปอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
ขอบคุณวัน ครับ
อ่า
ขอบคุณวันแมนคอฟฟี่ด้วยครับเด่นแชมป์สูตรด้วยครับสนับสนุนรายการมวยโลกวันนี้
ครับ
ลุยครับแท็กเตอร์ ปิกมี่ต่อยขวาสกัดเอาไว้
โอ้โห
แม่ต่อยดีทั้งคู่นะครับ
ดูไม่ออกจริงๆนะครับ
ดูไม่ออกบอกไม่ถูกถึงตอนนี้แล้วเนี่ย
เป็นเกมที่มัน อ่า
แม่
แท็กเกอร์ไงนี่ก็น่าสร้าง
ครับ
นะครับดูแล้วเนี่ยห้าว ไม่กลัวเลยนะครับ
อายุแค่สิบแปดเองครับ
โอ้โหเอาอีกแล้วครับแท็กเกอร์มาอีกแล้ว ปิกมี่ขยับ ปิกมี่ใช้ความเก๋าครับ โอ้โหนี่เอาแล้วครับหนีไม่ออกต้องแลกต้องแลกต้องแลกกัน โอ้โห เอาละบีเข้ามาอีก แม่ ปิกมี่กอดไว้ก่อน แล้วจังหวะ เดี๋ยวแต่ตัวเฟื่องทองบอกแล้วอาชีพเต็มที่ โอ้ยใส่เข้าไปแล้ว ปลายยกแล้วครับ หมดยก
ครับเราชมกันยาวไปเลยนะครับต่อไปเลยนะครับ แม่วันนี้นี่มันจริงๆครับ คู่ที่สี่ของรายการ
อ่าแล้วคราวนี้เรามาดูมวยสร้างก่อเกียรติกรุ๊ปนะครับ จากฟิลิปปินส์ครับรอสเซลก่อเกียรติยิมและเอสปินัสก่อเกียรติยิมครับมิสเตอร์แซมมี่กาโรนี่นะครับโปรโมเตอร์จากฟิลิปปินส์ที่ร่วมมือกับก่อเกียรติโปรดักชั่นครับ
จะผลักดันให้ก้าวไปสู่บัลลังก์โลกสถาบันใหญ่นะครับ ติดตามครับสองดาวรุ่งจากฟิลิปปินส์นะครับ ในแผนสร้างของกอเกตโปรดักชั่นนะครับ
เห็นบอกว่าเอสปินัสนี่ จะชิงกับ ริโกคันโนะชิงว่างเลยอ่ะ
ครับ
อย่างนี้แชมป์โลกก็อยู่ก่อเกียรติเนี่ย
ใช่ครับ
ว่าก่อเกียรติยิมทั้งคู่
<laughs>
อ่า
นี่แหละครับโอ้โหครับแท็กเตอร์ เดินหน้าลุย พิกมี่ก็ตั้งรับได้ดีนะครับ ทำให้เกมก็ เบียดไปเบียดมาตลอดนะครับโอ้โห ดูไม่ออกบอกไม่ถูกครับถึงตอนนี้
ก็ ไม่แน่นะครับคุณสุนนท์ยี่สิบกรกฎาคมก็อาจจะมีแชมป์โลกในเครือก่อเกียรติโปรดักชั่น คือริคุคันโนะหรือเปล่าก่อเกียรติยิมซึ่งไปชิงแชมป์โลกที่ว่างที่ญี่ปุ่น
ครับ
ครับ
ยกสุดท้ายเริ่มเลยนะครับ นาวากาศเอกวันชัยผ่องศรีสับมือให้ชกอ้าวยกสุดท้าย ปิกมี่กับแท็กเตอร์ครับ แท็กเตอร์จากสปป.ลาว ลุยเหมือนเดิมครับต่อยก็ขยันครับถูกบ้างผิดบ้างนี่โอ้โหแกวิ่งเข้าใส่เลยคุณสาชัยวิ่งเข้าใส่เลย
โอ้โห แม่ปิ๊กมี่ต้องสวนปิ๊กมี่ต้องสวนครับโอ้โหอัปเปอร์คัต ปล่อยไม่ได้นะครับจังหวะออกอาวุธเนี่ยต้องออกให้ทันกันตลอด แม่เกมมันเกมเดือดจริงๆครับคู่นี้ สมศักดิ์ศรี เอาละครับกอดผ่อนไว้ก่อนปิ๊กมี่ ความเก๋านะครับ ถอยมารอดัก แท็กเกอร์ก็บด บีถึงตัว เวลาใกล้เข้ามา ยกสุดท้ายแล้วด้วย โอ้โหเอาอีกชุดหนึ่งแล้ว เหวี่ยงมาอีกชุดหนึ่ง อ่ะปิ๊กมี่เอาคืน ปิ๊กมี่ถอย มาแล้วครับแท็กเกอร์ มามี เดินอย่างเดียว ปิ๊กมี่เลือกโอ้โหยับยับเข้าหน้าไป แท็กเกอร์แผ่วปลายไม่ได้นะครับ โอ้โหโดนเข้าไป มา
ยกนี้ปิ๊กมี่ทำดีนะ
ฮะ
อ่า
ดูแล้วทำได้ดีครับปิ๊กมี่ยกนี้
ครับ ใช้ประสบการณ์ช่วยได้เยอะเลยนะครับ
เจอความเก่าครับแท็กเกอร์ ต้องขยันนี่ครับแท็กเกอร์
จะไล่จนแต้มไหมครับ เด็กหนุ่มวัยเพียงสิบแปดปีนะครับจากปากเซสปป.ลาว ต่อยมวยไทยมาเป็นร้อยนะครับเกงสีน้ำเงิน
โอ้โหนี่ครับชุดนี้ของจากปิ๊กมี่ครับ
<laughs>
แม่จะเหนือกว่าก็มาเฉือนกันยกนี้แหละครับ
ครับ โอ้ลำตัวอีกทีครับ
เอาละครับแท็กเกอร์ยังสู้ แท็กเกอร์ลุยต่อ ปิ๊กมี่โอ้โห เบิ้ล แม่กระดูกสากลยังเหนือกว่าอยู่ ปลายยกแล้วครับ มีอีกชุดหนึ่งไหมแท็กเกอร์ มากอดไปแล้วยื้อเกมแล้ว หมดยกสุดท้ายครับ
ชมครับไฮไลท์ของปิกมี่แล้วก็แท็กเตอร์ สอเดชพันธ์นะครับ จากสปป.ลาว เดินหน้าลุยตลอดนะครับแท็กเตอร์ อาศัยลูกขยัน ต่อยไปเรื่อยครับ ใช้ความสดบทความเก๋า ปิกมี่ก็งัดความเก๋าออกมานะครับ
ครับ
สู้กับความสดของ นักชกรุ่นน้อง
มาทำได้ดีในยกสุดท้ายครับปิ๊กมี่
ครับ นี่นะครับช่วงยกท้ายๆนะครับปิ๊กมี่ทำได้ดี บนเวทีครับกรรมการชูมือให้กับปิ๊กมี่ครับ
ครับ
ปิ๊กมี่ชนะคะแนนไปนะครับ
ปิกมี่กอเกตยิม